Kikduu สงครามเพลงเงินล้าน รอบรองชนะเลิศ
เราจะเอาแชมป์มาฝากพี่น้องชาวอำเภอพนัสนิคม จังหวัดลพบุรีอีกครั้งลพบุรีสู้
กศนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีสู้ๆ
สี่ทีมสุดท้าย
ใช่ เพราะฉะนั้นคู่นี้ใครชนะเข้าไปรอชิงหนึ่งล้านเลย
ฝั่งผมนะจากลพบุรีนะครับ น้องตุ้ม น้องเมย์และแม่โอนะฮะหน้าเป็นสิวเล็กน้อย เนื่องจากเธอผ่านการฝึกทหารมา
โอ้
ครับ
ปฏิบัติการจิตวิทยา
จิตวิทยา
วิทยา
ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไรครับ
ในส่วนนี้ต้นหอมมีเจลแต้มสิวที่ออกมาใหม่นะคะ อยากให้ไปตามในไอจีนะ
ลองใช้ดูตายไปหลายศพแล้วนะ คุณเตรียมชุด battle หรือว่าคุณไปเที่ยวสงกรานต์มายังไม่ได้กลับบ้านหรืออะไรฮะหรือว่า
เรื่องชุดพี่อย่ามาแข่งเลยให้การตามแผ่นป้ายเลย
ไม่ เต็มเหนียวเลย
มีต้นเตยมีน้องเพลงแล้วก็น้องนิ้งร้องคนสุดท้าย
น้องนิ้งนะฮะส่วนน้องเพลงของผมนี่อย่างที่บอก
ครับ
ไม่แน่จริงไม่ใส่ลายขวาง
ครับ
ส่วนทางด้านนี้ ก็ได้นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ทางด้านนู้น แผ่นป้ายนะครับเริ่มต้นด้วยไฮเตอร์ออกซี่บางจากไฮดีเซลนะครับพุทธิศักดิ์คลินิกพัดลมมิราชอาร์ตยาจุดกันยูนะครับสโนว์เกิลสควาเลนเซรั่มครีมเครื่องสำอางมาร์คอัพแล้วก็เนสกาแฟโปรฟิต
แว่นท็อปเจริญโรต้าพร้อม เค เอฟ ซี เป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater เซเว่นอีเลฟเว่น อนามัยลอรีเอและบีควิกครับ
Battle คู่ที่หนึ่งทีมลพบุรีเลือกป้ายสโนว์เกิลสควาเรนเซรั่มครีมเจอน้องเพลง ทีมชลบุรีเลือกป้ายบีควิกเจอน้องเมย์
โอ้โห มวยนี่ไมค์ไทสันต่อยกับสมจิตจงจอ เอาเพลงครับพี่
เดี๋ยวเถอะทำเป็นเนียนเป็นเดียวเถอะไม่อยากจะเจอเจ้าแมงมุมสิบขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้องให้เหมือนอย่างนี้เลยนะคะจะได้คะแนนเยอะ
ๆลูกลูกจ๊ะทำดีๆนะจ๊ะ
เล่นของเล่นของ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่เล่นไปตายหมดเลยนี่คุยกับแมงมุม
ผมตัวตัวแม่นี่ตัวลูก
เก็บมา
เก็บมาจากไหน
ดิน
เนอะแม่อย่าพูดมากที่เนอะ มารู้เลยคุณมันนอก
นี่ไงคะเสื้อเขียนว่าข้างนอกเนี่ยพวกเสื้อดำอะค่ะพวกเพื่อนหนูค่ะ
พวกเสื้อดำพวกเพื่อนหนูเฮ้ยนั่นเพื่อนหนูป้าสวัสดีครับ อย่าบอกว่าคุณป้าเพิ่งยี่สิบสี่ไม่เอานะครับ
หนูอายุสิบหกค่ะ
ป้าไม่รู้ตัว
นั่นสิบเจ็ดรีบใช้ครีมของต้นหอมเลยนะครับ อย่าช้านะฮะฉีดเข้าเส้นเลยครับ โอเค รับแมงมุมของหลิวอาจาริยานะครับดนตรี
โอ้โอ้โอ้อะอะอะมืออย่าสนนะจ๊ะอย่าสน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอมาทำอย่างนี้จะโดน มือเธอเป็นแมงมุมหรือไง ไต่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 เก่งชอบปน เธอเมื่อไรมือไวสุกสน ไต่ไต่ไต่มาเกาะบนมือฉัน เดี๋ยวเธอทำเป็นเนียนประเดี๋ยวเธอไม่อยากจะเจอเจ้าแมงมุมสิบขา เธอไม่ได้เป็นเกาะซ้ายเกาะขวา หากกันเป็นว่าปากว่ามือก็ถึง เดี๋ยวก่อนเตือนอีกทีประเดี๋ยวก่อนมาทำกันลั่นมาเยยุดมาฉุดดึง อย่ามักง่ายช่วยห่างออกไปอีกนิดนึงอย่าทำทะลึ่งอย่าตัดไม่เหลือสักขา เป็นเดียวเธอไม่อยากจะเจอเจ้าแมงมุมสิบขา เธอไม่ได้เป็นเกาะซ้ายเกาะขวา ห่างกันเป็นว่าปากว่ามือก็ถึง เดี๋ยวก่อนเตือนอีกทีประเดี๋ยวก่อนมาทำกันลดไม่เยยุดมาฉุดเดิงอย่ามาง่ายช่วยห่างออกไปอีกนิดนึงอย่าทำทะลึ่งเดี๋ยวตัดไม่เหลือสักขา แมงมุมขยุมลำขามันมีแปดขาทำตาลุกวาวแมงมุมขยุมหัวใจมีค่าเท่าไรลองฟังแซวแมงมุมที่มีสิบขาเมื่อเธอไม่ลา ที่เพลอไปเกาะมือสาว
ลพบุรีหรือชลบุรีครับใช่ สี่ต่อหนึ่ง พี่โพ เอาพี่โพเลยเลือกลพบุรีคนเดียวเลยฝั่งนี้
ผมว่าน้องเขาจริตตรงกับเพลงดีไงดูแขนขาเขาก็ก็เหมือนจะแมงมุมอะ
ตัวนั้นไม่ใช่แมงมุมเป็นตัวบึ้งตัวบึ้ง
แมงมุมยักษ์แมงมุมยักษ์บึ้งบึ้งแมงมุมยักษ์
นี่ขนาดเขาใส่แค่ข้างบนนะนี่ถ้าใส่ทั้งตัวนะโอ้โห เจ็ดจุดแปด ลิตรแน่
แค่นี้ไหล
น้องเพลงนั้นเขาขยับนิดเดียวมันเต้นไปหมดเลย เนื้อเต้นเนื้อเต้น
เขาเรียกกระเพื่อมแล้วอย่างนั้น
กระเพื่อม
กระเพื่อม
ดูแล้วมีความสุขครับว่าร้องก็มีความสุขคนดูก็มีความสุข
ห้าคะแนนแรกนะครับเป็นของจังหวัดชลบุรี
Battle คู่ที่สองตุ้มปะทะต้นเตยในเพลงโสดกระปริบกระปรอย
โสดกระปิกกระปอยกระปิกกระปอยกระปิกกระปอยอ่ะโสดกระปิกกระปอย
โอเค พร้อมดนตรี
ความน่ารักของเธอน้ำมันเด้งโดดออร่าเธอพุ่งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิ่งใช้ด้วยมันขอโทษ
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ อยากจะแม่ถามว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเธอให้ตัวชัวเธอน่ะโสดไหม จะได้กล่าวว่า I love you
เธอบอกให้ตัวเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองแล้วแฟนไม่มี
เธอเอาเบอร์เธอไปและนัดกันให้ดีแฟนโสดจะรีบโทรมาให้จีบ
ความโสดประมาณก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนจะมาก็ได้เวลาใหญ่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 
ความโสดประมาณก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยก็ปิดกระปอยปอยโสดมีกิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดบางเวลาแต่แฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเจอตัวแม่เต็มเต็มมา
ท่าเต้นพื้นฐานของเพลงเขาเลย
ท่ายากมาก แต่เมื่อกี้ผมนึกว่าผมนึกว่าต้นหอมดูกายกรรมหรือดูอะไรมัน
โอ้ชอบมันชอบมากชอบมากชอบมาก
อยากไปยืนอยู่ด้านหน้า ยืนดูริมขอบเวทีเลย
มาดูครับกรรมการจะพอใจลพบุรีหรือชลบุรี
ได้คะแนนบั้นเอวของเธอตั้ม ท่าเต้น
ตุ้มนี่เขาเน้นเลยเน้นมาเรื่องเอว
เน้นมา
แล้วมียก
เน้นมาเลย
อ่ายกขาหรือขา
มียกขา
โชว์พลังอ่ะ
อ๋อมียกขาโชว์พลัง
ยกขา
ยกขาโชว์พลัง
เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ
อะไร
ทำไมฮะ
เมาเอวค่ะ ตุ้มอย่าว่าอย่างนี้เลยพี่ให้พันหนึ่งแต่ตุ้มช่วยไปสอนท่านให้กับผัวพี่หน่อยได้ไหม ทำไม
ผัวคุณเป็นอยู่แล้วแต่ไม่เคยใช้กับคุณเท่านั้นเอง
ตุ้มมาเอาไปสองพันแล้วใช้ท่านั้นกับพี่ ไม่ใช่ คือใช้ท่านั้นกับพี่คือพี่ชอบดูน้องเต้น
เดี๋ยวพี่จะไปเต้นอ๋อ
นั่นคือท่าที่ได้คะแนนจากผมเลยท่าที่เขาทำได้ยังไงแบบแรงเขาดีมาก
อยากเห็นครูฝึกเขาไหม
อยากครับ
นี่ครับท่านอาจารย์สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ เขาฝึกนานเต้นดีไหมครับ ดีใช้ได้
สวัสดีครูฝึกนะฮะ
สำหรับลพบุรีนะครับได้ไปสิบคะแนน
ต่างกันเพียงห้าคะแนนเท่านั้น
ห้าคะแนนครับ
ต้องเจอกันระหว่างน้องโอลพบุรีกับน้องนิ้งชลบุรีนะครับใครจะพาทีมเข้าไปชิงชนะเลิศกันนะครับสักครู่เดียวครับ
ไฟไหม้ก็มองเราว่าเป็นของน่าชม มีนิทานนมนานกาเลปูนาข้าแกตัวใหญ่สไม่มี
โอ้โหนี่ยืนเฉยๆพี่นึกว่าแม่บ้านมาปฏิบัติธรรม แต่พอร้องเท่านั้นแหละคุณอาภาพรมาเลย มีลีลา
วันนี้สำหรับผมเนี่ยน้องนิ้งร้องได้ ดี
เหรอ
แจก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 จริงกับโอโม่ให้โชครวยทองทุกสัปดาห์เดือนนี้นะครับเราแจกทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทถึง สี่ รางวัลและรางวัลจะเพิ่มขึ้นทุกๆเดือนทุกสิ้นเดือนนั้นแจกรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันและสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนแจกรางวัลใหญ่เป็นรถกระบะหนึ่งคันรวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทและสำหรับผู้โชคดีนะครับในวันนี้ที่จะได้รับทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทสี่รางวัลจะเป็นใครเรามาลุ้นกันเลยครับ เด็กหญิงเยาวเรศโตมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์คุณฉัตรมงคลศิลป์ล้อมทรัพย์จากจังหวัดนครปฐมเด็กหญิงภัทรวดีอ่อนคำจากจังหวัดสิงห์บุรีและคุณกมลรัตน์วงศ์วัชระเรนทรจากกรุงเทพมหานครเพียงคุณเขียนชื่อที่อยู่พร้อมทั้งหมายเลขโทรศัพท์ให้ชัดเจนลงบนชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์โอโม่แล้วก็ส่งมาที่ตู้ปอนหนึ่งปนสคลองจันทร์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์หมดเขตรับชิ้นส่วนวันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับย้ำนะครับส่งกันเข้ามานะครับ
Kikduu สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ